ออกนอกสนามนะครับคนเชียร์
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาที่สนามโรงเรียนปิยมหาราชาลัยนะครับ มาดูการแข่งขันกีฬาภายในของปิยะนะครับ ยิ่งใหญ่มากครับตอนนี้กำลัง
เอาว่าไงว่าไงตอนนี้
แข่งขันกีฬาพื้นเมืองครับ
สัญญาณเริ่มขึ้นแล้วสีชมพูกับสีเหลืองสีชมพู
โอ้โห นะดึงเชือกดึงเชือก
ชมพูนะคะอึ๊บ
กับสีเหลืองว่าไงสีชมพูกับสีเหลืองว่าไงชมพูดึงชมพูดึงตอนนี้เหลืองเหลืองเหลืองยาวกลับได้ไหมตอนนี้เหลืองยาวกลับได้ไหมเหลืองยาวกลับได้ไหมตอนนี้ว่ายังไงว่ายังไงชมพูกับเหลืองชมพูกับเหลืองกองเชียร์กองเชียร์ให้ออกนอกสนามก่อนนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งเข้ามาว่าไงชมพูกับเหลืองชมพูกับเหลืองยังไงชมพูกับเหลืองชมพูชมพูเริ่มรู้สึกว่าเริ่ม
อึ๊ บ
ระหว่างสีเหลืองกับสีชมพู
ต้านไม่อยู่แล้วชมพูเริ่มต้านไม่อยู่แล้วตอนนี้ว่าไงสีเหลืองดึงสีเหลืองดึงดึงแล้วตอนนี้ดึงแล้วดึงแล้วว่าไงชมพูกับเหลืองชมพูกับเหลืองว่ายังไงชมพูกับเหลือง
ชมพูเหลืองชมพูเหลืองอ่ะ
ชมพู
กองเชียร์
ดึง
กองเชียร์ห่างกองเชียร์ห่างนิดนึง
กองเชียร์กองเชียร์สีชมพู
เอาสีเหลืองสีชมพูไปยังไงสีชมพูดึงมาแล้ว
อย่าเพิ่ง เข้ามาใกล้นะกองเชียร์สีชมพู
ดึงมาแล้วดึงมาแล้วดึงมาแล้วอ๋อ แต่ผู้ชนะไม่เป็นห้าเลยโอ้โหสีเหลืองนี่ละลีละนาครับท่านผู้ชม
นะคะลูกพีช
อ๋อสุดยอดเลยนะครับเอากลับข้างกันทีนี้เอาลองดู
สำหรับกองเชียร์นะครับ
โอ้สีเหลืองก็ถึงกับพัดกันเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ
กองเชียร์ทั้งสองสีนะครับอย่าเพิ่ง
เป็นการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนปิยมหาราชาลัยนะครับวันนี้
ไม่แน่เหมือนกันนะคะเพราะว่า
ผมมีโอกาสได้มาเก็บภาพถึงสนามเลยนะฮะ
เพิ่งผ่านไปแค่รอบแรกเอง
เรียกว่า แหมหวัดเล่นงานอยู่แต่ก็เห็นลูกหลานมาแข่งแล้วนี่อยากแข่งกับเขาฮะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะสีเหลืองก็ต้องวางแผนใหม่ค่ะ
ไม่ยอมแพ้เหมือนกันเอาละครับเดี๋ยว
ต้องออมมือรอบแรก
ตอนนี้ก็กลับข้างกันลองดู
ไม่ได้แล้วไม่ได้เช่นเดียว
รอบที่สองนี่เป็นยังไงครับถ้าเกิดว่าเสมอกันก็ต้องมีรอบที่สามครับ
สีเหลืองนี่ท่านรองสมชายนะครับบุญรักมีนะครับเป็นที่ปรึกษา
ก็เปลี่ยนสีชมพูมาอยู่เอาเริ่มแล้ว
ส่วนสีชมพูท่านรองพลภาครับว่าไงตอนนี้สีเหลืองกับสีชมพูสีเหลืองกับสีชมพูเอาลุกกันลุก
สีชมพูว่าไง สีชมพูว่าไง เอาละครับ
สีเหลืองเอาจริง
แทบจะดึงช่วยเลยนะเอาครูแทบจะดึงช่วยเลยนะ
ตอนนี้สีเหลือง
เอาแล้วครับเต็มที่โอ้เอาล้มลงไปแล้ว
สีเหลือง สีเหลืองสีชมพูสีเหลืองสีชมพูโอเคสีชมพู
เอาละครับ ตอนนี้แย่แล้ว แย่แล้วครับแย่แล้วเอาสีเหลืองก็ดึงกลับมาได้
แล้ว แล้ว
ดึงกลับมาได้ครับเอาสีชมพูว่าไงสีชมพูล้มไปคนหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเอาลุกขึ้นมาสู้เอาดึงต่อ เอาละครับเอาละครับเชียร์เอาสีเหลืองเป็นยังไงเอา เป็นว่าสีชมพูชนะครับ
ในที่สุด
ทั้งสองรอบเลย
สีชมพูเอาชนะสีเหลืองไปได้ด้วย
โอ้โหคุณครูนี่แทบจะไป แทบที่จะไปแข่งกันที่นักเรียนเลยนะครับเป็นยังไงคะ
โอ้ยเหนื่อยมากเหนื่อยมาก
สีฟ้าสีฟ้า
เท่ากับไปดึงกับนักเรียนเลยค่ะ
พร้อมนะครับสีฟ้าสีม่วงละพร้อมยังสีม่วง
สู้เต็มที่ค่ะ
ผู้ชนะครับ
โอ้โหลูกพีชเต็มจอเลยนะพอบอกว่าถ่ายทอดสดลูกพีชลุกขึ้นทันทีนะคะ
ผู้ชนะเป็นลม เนี่ย
ค่ะ
นี่เป็นลมเลยครับ <laughs> ผู้ชนะโอ้ทุ่มเทมากโอ้ยยังไม่ไหวยังไม่ไหวอ้าวเป็นไงคะผู้ชนะผู้ชนะ
0.1 ตัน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 
ค่ะ
โอเคค่ะ
สีเหลืองค่ะเมื่อกี้กำลังจะชนะค่ะ
ไม่ใช่ตันธรรมดานะตัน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 
แต่หนูหมดค่ะ
ค่ะ
มาดูเชียร์ลีดเดอร์ครับของสีชมพู
แล้วนะคะสูสีกันนะคะ สีม่วงได้เปรียบด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับ ดูรูปร่างหน้าตาและลีลาทรงหุ่นเนี่ยพอๆกันนะคะ
เป็นอันว่าคู่แรก
รอบแรก
รอบแรก สีฟ้าเอาชนะสีม่วงไปได้นะครับ
ไม่แน่เหมือนกันนะคะพอมารอบที่สองอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะมาถึงกันใหม่กับสีม่วง สีฟ้า เอาชนะใน ระหว่างสีฟ้ากับสีม่วงก็ช่วยสีชมพู น้องชมพูเป็นผู้แสดงเชียร์ก็ยังคงคึกคักคึกคืนอยู่นะคะ สีม่วง
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเชียร์ลีดเดอร์ของสี ของโรงเรียน
สีม่วงจะสู้
และปีนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นปี 105 ปีของปิยมหาราชาลัยครับ
สมชาย
ที่จัดให้มีการแข่งขันระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 พฤศจิกายนครับ
สนามเลยนะครับตอนนี้กองเชียร์สีชมพูก็ออกนอกสนามเหมือนกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ กองเชียร์คณะสีเหลืองนะคะแล้วก็เป็นธีมคอนเซปต์อียิปต์ค่ะดังนั้นเดี๋ยวไปดูการเชียร์ของสีเหลืองเลยนะคะ
อย่าเพิ่งเข้ามานะครับ กองเชียร์สีเหลืองสีชมพูออกนอกสนามนะครับ ออกไปเลยนะครับ
เอาไปดูเลยครับท่านผู้ชมครับ
สืบทราบมาว่าท่านรองพรนภาเป็นคนนักเองที่ทำให้สีเหลืองก็เล่นเช่นเดียวกันลุ้นเช่นเดียวกันนะคะ ลุ้นกันไป คณะคุณครูนะเรียนไทย ยังคง เที่ยวอยู่นะคะ เสียงเชียร์น่ารักสด
สวัสดีครับ นี่คือคณะสีฟ้านะครับ
ประเภทชาย
มาในคอนเซปต์ Universe นะครับ เตรียมรับชมได้เลยครับ
105 ปีปิยะเกมนะคะชนะเลิศ70 เพราะว่า
มาเปีย เตรียม
เราต้องไปแข่งชิงใน
พร้อม
ถัดไปนะคะ สีฟ้ามาแล้วหนึ่งคนนะคะ
สาม
สร้างความเป็นเคลียร์แล้วค่ะ
สี่
น้องมาลงมาเลยตอนนี้
น้องมาร์คลงมา ชนะเลิศชายชิงชนะเลิศอันดับ ที่3นะคะสีฟ้าและสีม่วงค่ะ โอ้โห อย่าบอกนะว่าเชียร์ลีดเดอร์ก็จะมาแข่งด้วย เด็กชายครับและคณะจะมาแข่งด้วยใช่ไหมลูก ทุกอย่างเลยนะคะ นอกจากหน้าตาดีแล้วกำลังก็ดี
อีก คน15 คนนะครับสีม่วง15 คนนะครับ
เชียร์ลีดเดอร์มาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะนักกีฬาสำหรับ
เหลือครับสีฟ้า
สีม่วง
5 สีม่วงมารวมตัวกันครับ
มาลายมาช่วยด้วยนะคะเชียร์ลีดเดอร์หญิงก็มาให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดเลย
สีฟ้า
สุดยอดเลยครับนี่คือสีฟ้านะครับ
คนแรกของสีฟ้านับยัง
สุดยอดเลยนะครับจากการเชียร์ลีดเดอร์ของปิยะ
ไม่หวาดกลัว แขนของเขาเท่าขาของผมโอ้โห สีฟ้าสีฟ้าสีม่วงสีฟ้าสีม่วง สีฟ้าสีม่วงสีม่วงสีม่วงสีฟ้า
โอเคสีม่วงผมต่อให้ก่อนนะคะ
สีฟ้าลุกยังนะคนนี้เขาบอกว่าลุกยังก็เอาอยู่ครับคนนี้ที่หนึ่งนะครับ
ขอทีมการบ่ายเราขออภัยค่ะ
สีม่วงกับสีเหลืองไปเชียร์รอบแรกของแต่ละคณะสีนะครับได้เตรียมตัวไว้นะ
สง่างามและก็เป็นที่ภาคภูมิใจของแต่ละคณะสีนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวภาสินีเกิดวิบูลย์ค่ะเป็นประธานเชียร์คณะสีม่วงค่ะ
เดี๋ยวสักครู่เราจะได้ชมความสามารถ
เชิญรับชมคณะของเราได้แล้วค่ะ
ความสร้างสรรค์ที่มีอยู่
ฟังพี่นะ
และผู้ที่จะกรุณาให้เกียรติจับฉลากนะคะเพื่อ
ทวนคำสั่งเพลงดีๆบ้านปิยะ
แจ้งลำดับนะคะคือท่านผู้อำนวยการคมศิลป์สุภาพค่ะ
บ้านปิยะ
ขอเชิญค่ะ
พร้อม
ช่างภาพนะคะเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ
เตรียม พร้อม
สีแรกนะคะ
3 4
สีแรกที่จะได้ กำลังใจนะคะของสี ฟ้าค่ะ เราจะจับกันเลยนะคะสีฟ้าเป็นลำดับที่1สีต่อไปค่ะ ลำดับที่2ได้แก่สี ม่วงค่ะสีม่วงนะคะ แข่งขันเป็นลำดับที่2ที่3ค่ะ ชมพู และสีเหลืองจะเป็นสีสุดท้ายสำหรับการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์นะคะทวนใหม่อีกครั้งนะคะลำดับที่1สีฟ้า ลำดับที่2สีม่วง ลำดับที่3สีชมพูและลำดับที่4สีเหลืองนะคะ เรานับถอยหลังนะคะเริ่มเลยนะคะสำหรับสีฟ้า ถ้าสีฟ้าพร้อมแล้วให้ยกมือให้สัญญาณด้วยนะคะ ใช้ธงดีกว่าใช้ธง
ครับท่านผู้ชมครับได้เห็นแล้วนะว่าสุดยอดมากๆเลยสำหรับฝีมือของลูกหลานที่เชียร์ลีดเดอร์นะสนุกมากๆเลยครับระดับมหาวิทยาลัยเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ลุงพร้อมมาเนี่ยแม่ภูมิใจกับคำว่าปิยมหาราชัยจริงๆนะฮะแต่ว่าคนคนนี้แหละครับเป็นคนรังสรรค์ครับท่านผู้ในการคมศิลป์สมณศักดิ์ครับสวัสดีครับนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
อยากให้เล่าให้ฟังนะครับสำหรับเรื่องของการแข่งขันกีฬา
สำหรับ
ภายใน
การแข่งขันกีฬาภายในหรือกีฬาสีของโรงเรียนปิยมหาราชลัยปีนี้นะครับ ก็ จัดขึ้นทุกปีนะครับ ปีการศึกษา 2557 ก็จัดขึ้นเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 19 20 แล้วก็วันนี้วันที่ 21 เป็นวันสุดท้าย ไฮไลท์หรือจุดสำคัญของการจัดการแข่งขันกีฬาสีเนี่ยก็จะมาอยู่ที่วันสุดท้ายนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเชียร์ ในคณะสีต่างๆ ซึ่งปีนี้ก็ จะมีการเตรียมการเป็นพิเศษเลยนะครับ แต่ละสีก็ไม่ยอมแพ้กันนะครับ ก็พยายามที่จะเอาชนะกันอย่างเต็มที่ มีสีฟ้า สีเหลือง สีม่วง และก็สีชมพูนะครับ สีหนึ่งเนี่ยก็จะมีนักเรียนประมาณ 600 คนเศษๆนิดๆนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ บรรยากาศในวันที่ 21 พฤศจิกายนเนี่ยก็ถือว่า ก็ดีทีเดียวนะครับ เพราะว่าอากาศก็ไม่ร้อนจนเกินไป มีลมหนาวพัดโชยมานิดๆนะครับ แล้วก็ทำให้นักกีฬากองเชียร์เชียร์ลีดเดอร์ต่างๆ ก็เต็มที่ทุกคณะสีนะครับ ต่างก็ไม่ยอมแพ้ซึ่งกันและกัน ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับความสามารถของลูกหลานชาวปิยมหาราชลัยที่แสดงออกในกิจกรรมกีฬาภายในหรือกีฬาสีนะครับ
ครับสมกับเป็นโรงเรียนระดับจังหวัดที่เรียกว่าใครมาอยู่ที่นี่ใครมาเรียนที่นี่ก็ภาคภูมิใจครับเขาเก่งทั้งวิชาการทั้งกิจกรรมและการกีฬาครับสำหรับปิยมหาราชลัยครับผม